Dan salawat dan salam, dan ตัวนี้เอาตอนมาจากเสือละปูจีนู่นน่ะ Dan salawat dan salam และการศอลาวาต dan salam และ การ ให้สลามคือความศานติ นะ ศอลาวาตจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ นะ ก็คือเราะห์มัตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ถ้าหากว่า เป็นการศอลาวาตจากบรรดามลาอิกะฮ์นี่ก็เรียกอิสติฆฟาร์ ถ้าหากว่ามาจากมนุษย์แล้วก็จินอันนี้เรียกว่าเป็นดุอา ศอลาวาตนี้ก็คืออัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด นะ ดานสลามแล้วก็สันติ ความสันติสุข adalah keduanya ปรากฏว่าทั้งสองนั้น adalah ปรากฏว่า keduanya ทั้งสองนั้นคือทั้งศอลาวาตและสลามนั้น bagi Nabi yang dibangkitkan kepada sekalian alam ขอจงเกิดแก่นบี bagi Nabi yang dibangkitkan ซึ่งถูกส่งมา kepada sekalian alam ยังโลกทั้งผอง kerana rahmat เพื่อเป็นพระเมตตา วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีน มุฮัมมัดเราไม่ได้แต่งตั้งท่านมาให้เป็นศาสนทูตเพื่ออื่นใดเลย นอกเสียจากเพื่อเป็นความเมตตาแก่โลกทั้งผองไม่ว่าจะเป็นโลกเบื้องบนโลกมนุษย์โลกเบื้องใต้โลกยินโลกสัตว์ ทั้งหมดแหละ นะนบีของเรานี่คือเราะห์มัตคือพระเมตตาของอัลลอฮ์ แต่ศัพท์บาลีเนี่ยก็จะใช้คำว่าเมตไตรยะ มีคนพูดกันในมหาปรินิพพานสูตรนะมหาปรินิพพานสูตรเป็นพระสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกช่วงท้ายๆนะ พุทธานุชาก็คือ พระอานนท์ ก็กราบทูลกับพุทธองค์ว่า พุทธองค์เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรก องค์เดียวหรือว่าองค์สุดท้าย พระเจ้าบอกว่า หาไม่ได้ ดูก่อนอานนท์เรานี้มิใช่พุทธเจ้าองค์แรกและก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์สุดท้าย ต่อไปในภายภาคหน้าจะมีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่ง แล้วพระพุทธเจ้าก็กล่าวไว้ในพระสูตรนี้ว่าพุทธเจ้าองค์ที่จะมาหลังพระองค์เนี่ย นะมีคุณสมบัติอย่างไร เสร็จแล้ว พระอานนท์ก็ถามต่อไปว่า พระพุทธเจ้าองค์นั้นเนี่ย มีนามว่าอะไร นะพระพุทธเจ้าก็ตอบว่า ดูกระอานนท์ พระพุทธเจ้าองค์นั้นมีนามว่าเมตรยะ คำว่าเมตรยะเนี่ย ในภาษาบาลีนะแปลว่าผู้ที่มีความเมตตาล้นเหลือ หาที่สุดมิได้ ผู้ที่มีความเมตตา หาที่สุดมิได้ แล้วมันน่าจะเป็นใคร กับอายะห์ที่อ่านไปข้างต้นว่ามาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีนมุฮัมมัดเราไม่ได้ส่งไม่ได้แต่งตั้งท่านมาให้เป็น ศาสนทูตนอกเสียจากเป็นความเมตตาแก่สากลจักรวาล อย่าลืมนะการ กล่าวถึงการมาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมันมีปรากฏอยู่ในเกือบทุกคัมภีร์เลย นะ เราก็ไม่ต้องไปตีความอะไรมากก็ฟังดูกันแล้วมันน่าฉุกคิดไหม นะ แต่ว่าพุทธศาสนิกชนเขาก็บอกว่า พระอรรถกถา เรียกพระอรรถกถาจารย์เนี่ย อรรถกถาว่าตรงนี้หมายความว่าเมื่อพระพุทธศาสนาผ่านล่วงไปแล้ว 5,000 ปี จะถึงยุคของพระศรีอริยเมตยะคือพระศรีอานนะ ว่า 5,000 ปีแต่ตอนนี้ผ่านมา 2,553 ก็แสดงว่ายังไม่ใช่ แต่ความจริงนั้นถ้อยความนั้นเป็นถ้อยความของพระธรรมกถพระอรรถกถาจารย์ก็คือผู้ที่อธิบายพระไตรปิฎกไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้า นะพระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดว่าต้องผ่านไป 5,000 ปี มันก็น่าคิดว่าตกลงมาแล้วหรือยัง นะ ก็หากันดูกันแล้วกันของเราเนี่ยเจอแล้ว ของเราเนี่ยเจอแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์เราเจอแล้ว Yang bersabda ia นะ ซึ่ง ia นี่กลับไปที่นบี ซึ่งนบีท่านนั้นก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า Bahwasanya Allah Ta'ala tiada menilik ia kepada rupa kamu dan tetapi menilik ia kepada segala hati kamu.
Bahwasanya แท้จริง อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะ tiada menilai ia แปลย่อก่อนพระองค์นั้น tiada menilai พระองค์จะไม่พิจารณาไม่มองดู อัลลอฮ์จะไม่มองดู จะไม่พิจารณา Kepada rupa kamu ยังรูปลักษณ์ของพวกท่านทั้งหลายรูปก็คือรูปะรูป อัลลอฮ์ไม่ได้ดูที่รูป สวยหล่อ ขาวไหม ผมสีทองตาสีฟ้าไหม นะหุ่นสูง170หน้าอกใหญ่เหมือนกับพาราดอนหรือเปล่า นะ ไม่ได้ดูตรงนั้น Dan tetapi menilai ia kepada segala hati kamu และแต่ทว่า menilai ia Allah จะทรงพิจารณามองดู kepada segala hati kamu ยังบรรดาหัวใจของพวกท่านทั้งหลาย อินนัลลอฮะลายันซุรุอิลาซุวริกุมอัลลอฮ์ไม่ได้ดูที่รูปลักษณ์ของพวกท่านทั้งหลาย วะลากินยันซุรุอิลา กุลูบิกุมอัลลอฮ์น่ะทรงพิจารณายังหัวใจของพวกท่านทั้งหลาย นะ ฉะนั้น มันจึงมีจุดของการมองอยู่สองที่ แต่ว่า จุดของการมองที่มนุษย์มองมนุษย์ด้วยกันก็คือสรีระร่างกาย ใช่ไหม เหตุนี้มนุษย์จึงต้องล้างหน้าแปรงฟัน นะฟอกสบู่ทาครีม นวดหน้า ขัดผิว ระวังเรื่องสิว สิวโผล่มาเม็ดนึงก็กลุ้มใจแล้วบางคนจะฆ่าตัวตายเลยไม่รู้จะทำยังไงเลยสิวเต็มหน้า จะได้ว่า มนุษย์ห่วงสายตามนุษย์ มนุษย์จึงต้องประดับประดาตกแต่ง รูปร่างหน้าตาของตนให้สวยงาม แต่ไฉนมนุษย์ ไม่ตกแต่ง ไม่ใส่ใจต่อจุดที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงพิจารณามองดูคือหัวใจ เมื่อหัวใจเป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงทอดพระเนตรทรงพิจารณามองดูทำไมมนุษย์จึงไม่ ประดับประดาหัวใจของตนให้สวยงาม ห่วงแต่สายตามนุษย์ เห็นว่า